สวัสดีครับพบกับผม Marnpin กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ วันนี้อยู่ที่ประเทศตุรกีนะครับ มี น้องแมวมาเป็นเพื่อนนะครับ เขากำลังดูว่าผมกินอะไร จะได้ขอด้วย วันนี้เจอของแปลกครับ อาหารกระป๋องแปลกอย่างหนึ่งครับ แต่ประเทศก็มีเรื่องราว ชีวิตมีสีสันของตัวเองครับ ของที่ตุรกีนี่ครับมี เอ่อ เรียกอะไรดีครับมะเขือยาว นะครับ ประมาณว่า มะเขือยาวผัด นะฮะ fry eggplant มาดมดูครับ เมียวเมียวเมียว นี่ครับมะเขือยาวผัด มาดูกันครับว่าเป็นยังไงครับ นะฮะ ซื้อมาหก ประมาณหกเหรียญก็คือประมาณหกสิบบาทครับผม มีฝาให้มันด้วยนะครับ ฝาไอ้ฝาแล้วก็มีช้อนนะครับสำหรับกิน กินไม่หมดเนี่ยก็เก็บกินได้สี่ร้อยกรัมนะครับหกสิบบาท เขาต้องไปกินอะไรเนี่ยผมกินกันจริงๆจังๆมากเลยเนี่ย ตุรกีนี่มีอาหารหลายอย่างน่าสนใจนะครับ เปิดกันดูครับ ความเร้าใจบังเกิดขึ้นแล้ว มันผิดกว่าที่คิดครับ มา ผัดในซอสแดงๆเนี่ย อืม มันอะไรกันเนี่ย ต้องตั้งลองนะครับ มีอาหารแปลกๆงี้ครับ รีวิวเวลาไปประเทศต่างๆครับเฮ้ย มะเขือเผาในน้ำแกง ผัดในน้ำแกง Channel feelthai นะครับ โอ้ย มันเป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยว กินแค่ชิ้นเล็กๆก่อน ผัดในเครื่องแกง เครื่องเทศอ่ะ ออกเป็นเครื่องแกงเลย ไม่ค่อยมีรสมีชาติเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่าแกงกะทิหรือว่าแกงนม บางทีมันก็เป็นแกงนม นึกภาพเราแกงจืดๆใส่มะเขือ แต่ว่าเครื่องเทศที่เป็นเครื่องแกงจะไม่เหมือนของเราเป๊ะๆ แฉะๆเลี่ยนๆนะ ผมต้องกินกับไว้กินกับอะไรสักอย่าง แล้วเวลาที่เขามีฝาอย่างนี้แสดงว่า เขาไม่ได้กินทีเดียวหมด นะ มันต้องมีเหตุให้เก็บใช่ไหม อืม แต่ถ้าให้ผมกินนี้ครึ่งกิโลเนี่ยสี่ร้อยกรัมเนี่ยคงกินไม่ไหว เราให้รู้รสชาติครับ ไม่แนะนำนะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่รสชาติแย่นะมันก็มันมี อะไรพอสมควรนะแต่ว่า มัน มีแต่มะเขืออย่างเดียวอะ ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรอย่างอื่นมาเลย ถ้าจะเอาให้แมวมันแมวจะกินป่ะ เมียวเมียว กินไหมเนี่ย แมวไม่กินครับ แมวไม่กิน มันไม่มีเนื้อสัตว์อะฮะใช่ไหมแมว กินไหมไม่กินเนาะ ที่นี่แมวจรเยอะครับ ก็ แกงมะเขือ เขาเรียกผัดแต่ว่าบางทีเหมือนกับว่าเราแกงเนี่ย ทีไปผัดก่อนก็ได้อะไรเงี้ยมัน เทคนิคกันคล้ายคลึงกันนะครับ เรียกแกงมะเขือ แกงมะเขือเผ็ดแบบตุรกี นะฮะ ก็ราคาหกสิบบาท ก็ลองดูครับจะได้รู้นะครับผมไปเจออะไรแปลกๆก็ลอง แล้วก็เก็บเรื่องราวพวกนี้มาฝากกันนะครับถ้าสนใจก็ลอง search หาในแอป YouTube ให้พิมพ์คำว่า feelthai F W E L T H A I แล้วเป็นใส่คำว่าเช่นอาหารนะ ก็จะเจออะไรเยอะแยะนะครับในนั้น ก็ ฝากแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามกัน ฮะ พบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เมียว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 